จะมาถ่าย แก้วที่อยู่กับหินนะคะ นี่ ไปดูในศึกษาใน เรื่องของหินมาเขาว่าเนี่ยคือ แก้วเพชรน้ำค้าง นี่นะคะจะติดมากับหินนะคะ เก็บมา นี่นะ มีหลายก้อนนะคะ เก็บมาไว้ อันนี้ นี่จะเป็นสีขาว นี่ออกสี ดำ ดำน้ำตาล นี่นะคะนี่จะอยู่ในโพรงแบบนี้นะคะ นี่ก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้คือ เอาแปรงขัดแล้ว มันหลุดออกมาค่ะ จะเป็นตุ่มๆ ข้างหน้าเป็นตุ่มๆ เหมือนไข่ปลาเล็กๆ นี่นะ เหมือนไข่ปลา เป็นใสๆ แล้วก็นี่อีกก้อนหนึ่ง นี่นะคะ จะติดมากับก้อนหิน นี่นะคะ มันจะอยู่ในรู ติดแน่นด้วย ก็นี่อีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้เป็นก้อนกลมนะ เดี๋ยว เนี่ยเป็นก้อนกลมๆอยู่ข้างใน สีดำน้ำตาลเหมือนกันเนี่ย อันนี้ก็มี เนี่ย มันอยู่ในโพรงเป็นรูติดนะ ส่วนอันนี้ ก็มีนะ นี่นะ จะติดมากับก้อนหินนะ มีหลายก้อนนะคะ เก็บมาเห็นมันแปลกก็เลยเก็บมา อันนี้สีใสมากสวยมาก นี่นะคะ เนี่ยมันจะเป็น เหมือนไข่ปลา ไปถามผู้รู้เขาว่ามันคือเพชรน้ำค้างนะคะ เพชรน้ำค้าง ก้อนเป็นใสๆ ใสแบบนี้นะคะ จะเป็น ข้างหน้าก็จะเป็นเหมือนไข่ปลา เนี่ยเก็บมาหลายก้อน ยังไม่ได้แกะออกนะคะ อันนี้คือเอาแปรงขัด ขัดแรงมากมันหลุดออกมา อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยหลุดออกมาเลยแตกออกมา ผู้รู้เขาบอกว่าเป็นเพชรน้ำค้างนะคะ นี่นะคะ ก้อนนี้สวยมากเลย อันนี้ที่หลุดออกไปก็สงสัยนะคะเนี่ย เอาค้อนทุบดู <laughs> แล้วมันก็เลยหลุดออกมา สวยมาก ก้อนนี้สวยมาก นี่นะคะ อันนี้เป็นก้อนกลม ก้อนกลมๆสีน้ำตาล อยู่ข้างใน นี่ค่ะ ถ้าใครรู้ว่าคืออะไรก็แสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ ก็จะ นี่ค่ะ ก็จะได้รู้ว่าใช่เพชรน้ำค้างจริงไหม สวยมากค่ะ เนี่ย เขาเป็นก้อนกลมๆนะ อันเนี้ย แล้วก็ติดด้วย เป็นก้อนกลมๆ สีน้ำตาล ค่ะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ